ห้า วิธีคิดสำหรับวิทยากรมือใหม่ น้องๆ เคยได้รับมอบหมายให้ไปเป็นพิธีกร ไปเป็นวิทยากร ไปกล่าวต้อนรับหรือว่าไปสอนใครไหมคะ น้องๆ รู้สึกอย่างไรแล้วก็รับไหมหรือปฏิเสธ คลิปนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังว่าสำหรับน้องๆที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจหรือว่าเป็นช่วงที่มีการมอบหมายให้เป็นวิทยากรนั้น จะมีวิธีคิดอย่างไรนะคะ ซึ่งมี ห้า วิธีคิดด้วยกัน วิธีคิดแรกอันดับที่ อัน อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเราต้องคิดว่าการพูดนะคะ หรือว่าการสอนนั้นเป็นพรสวรรค์หรือพรแสวงคะ การพูดหน้าชั้นหรือว่าการบรรยายนั้นเป็นพรแสวงค่ะ ไม่มีใครนะคะที่พูดเก่งมาตั้งแต่เกิดค่ะ น้องๆลองไปดูได้เลยนะคะ วิทยากรดังๆระดับประเทศหลายคนนะคะ มาบอกเลยว่าเมื่อก่อนตอนที่เป็นหนุ่มเป็นสาว หรือว่าตอนที่เริ่มทำงานใหม่ๆก็พูดไม่เก่ง บางคนก็ขี้อายนะคะ แต่เขานั้นได้ฝึกฝนได้พัฒนาตัวเองจนกระทั่งพูดเก่งเป็นวิทยากรระดับประเทศได้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกน้องๆว่าการที่เราปัจจุบันนี้นะคะ เราพูดไม่เก่ง ไม่ได้แปลว่าอนาคตเราจะไม่เก่งนะคะ มันฝึกฝนได้ คำว่าการพูดการสอนหรือการบรรยายนั้นเป็นทักษะค่ะ ทักษะแปลว่าสอนได้พัฒนาได้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อโอกาสเข้ามานะคะ น้องๆเราจะได้มาฝึกฝนมาพัฒนา เราก็จะเก่งขึ้นแน่นอนนะคะ วันนี้เราอาจจะยังไม่เก่งแต่พรุ่งนี้เราจะเก่งขึ้นนะคะ เก่งขึ้นเรื่อยๆ นี่คือวิธีคิดที่หนึ่ง วิธีคิดที่สองก็คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะคะว่าเมื่อมีโอกาสจงคว้ามัน เมื่อพี่หรือผู้บังคับบัญชามอบหมายให้เป็นพิธีกร เป็นวิทยากรไปสอนนะคะ ไปทำอะไรเนี่ยรับไว้เลยนะคะ หลายคนพอพี่ๆบอกว่าช่วยไปเป็นพิธีกรในการประชุมกล่าวกล่าวต้อนรับคนมาประชุมหน่อย หรือเป็นพิธีกรงานเลี้ยง งานสังสรรค์ หรือว่าให้ไปสอนคนนั้นคนนี้หน่อยนะคะ น้องบางคนเนี่ยปฏิเสธ ทำให้เสียโอกาสในการที่เราจะฝึกฝนในการที่เราจะพัฒนาตัวเอง ถ้าเราไม่เริ่มจากหนึ่งนะคะ มันก็จะไม่มีสอง ไม่มีสาม และก็ไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้น แต่ถ้าเรารับเอาไว้ครั้งแรกอาจจะไม่ค่อยดี แต่เราพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกฝนนะคะ ก็ นำกลับมาดูซิว่าเอ๊ะคราวที่แล้วนั้นเรามีอะไรที่ผิดพลาดไป แล้วก็พัฒนาตัวเอง รวมทั้งอาจจะไปเข้าคอร์สเข้าหลักสูตรต่างๆ ที่เขามีการสอนนะคะ ก็ทำให้เราเก่งขึ้นมั่นใจขึ้น เพราะนั้นอย่าปฏิเสธ พี่เคยเจอนะคะน้องๆบางคนนั้นออพอพี่มอบหมายก็จะบอกว่าโอ้หนู พูดไม่เก่ง หนูเตรียมไม่ทัน มาบอกกระชั้นไปอย่างเงี้ยนะคะทำให้หมดโอกาสเสียโอกาส แต่สำหรับพี่พี่ไม่เคยปฏิเสธเลยนะคะ ใคร มอบหมายให้ทำอะไรทำหมดเลยนะคะ ครั้งแรกก็มีผิดมีถูกนะคะจำได้แม่นๆเลยว่าเป็นพิธีกรก็แทนที่จะบอกให้ท่านประธานทำอะไรก็ทำบอกข้ามขั้นไป จนท่านวิทยากรหันมาบอกว่าเอาทำอันนี้ก่อนไหมนะคะ ก็คือมีความผิดพลาดแต่ว่า เราก็ปรับปรุงนะคะ ครั้งต่อไปก็ไม่พลาดอีก และก็พยายามฝึกฝนหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอนะ โอกาสที่เข้ามาต้องคว้าเอาไว้ค่ะมิฉะนั้นแล้วเราจะเสียดายนะคะ ถัดไปข้อที่สามคือการพูดการสอนหรือการบรรยายนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้คน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าน้องจะสอนหรือพูดเรื่องอะไร ย่อมจะทำให้ คนมีอะไรที่ดีขึ้นเสมอค่ะ สมมุติว่าน้องนะคะไปสอนการให้ความรู้ ไปสอนให้ความให้ความรู้กับคนในการที่เขาจะ รู้ว่าเขาจะกินอาหารอย่างไร รู้ว่าเขาจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะ สอนให้มีความรู้เรื่องการทำ PowerPoint ทุกคนค่ะมีความรู้สามารถทำงานได้มีคุณภาพยิ่งขึ้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ดีขึ้น เห็นไหมคะ ให้ความรู้กับเขา หรือไปให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงทัศนคติที่ดีขึ้น เช่น บางคนอาจจะต้องปรับทัศนคติในการที่จะอยู่ร่วมกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ปรับทัศนคติในการที่จะมองผู้ใต้บังคับบัญชา ปรับทัศนคติในการทำงานร่วมกัน เมื่อเขาฟังแล้วเขาก็ย่อมมี การทำงานที่ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หรือไปสอนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ เช่นไปสอนว่ากินอะไร กินยังไง คนที่เป็นเบาหวานควรกินยังไง ควรออกกำลังกายอย่างไร มีการสอนทำให้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เขาก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะ บรรยายหรือสอนอะไรเนี่ย ย่อมทำให้ผู้ฟังนั้นมีสิ่งที่ดีๆขึ้นเสมอนะ ถือว่าเป็นการทำงานที่ได้บุญค่ะ เห็นไหมคะ ไม่จำเป็นเราจะต้องไปทำบุญที่วัด หรือว่าจะต้องไปเป็นพยาบาลเป็นคุณหมอ ที่จะช่วยคนเป็นวิทยากรหรือเป็นผู้พูด สอน หรือเอ่อช่วยเหลือคนนะคะด้วยการพูดของเราเนี่ยทำให้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีก็ถือว่าเป็นการทำบุญนะคะนี่คือข้อที่สามข้อที่สี่ สืบเนื่องจากการที่เราสอนบ่อยๆทำให้เรานั้นมีการพัฒนาขึ้น เราสอนอะไรเราก็จะเก่งขึ้นจำได้ไหมคะพี่เคยเล่าในบางคลิปนะคะที่บอกว่า ความจำความทรงจำของเรานั้นจะคงเหลือเท่าไหร่ เมื่อเราพูดเฉยๆนะคะขึ้นไปพูดเฉยๆเนี่ย เขาจะจำได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ถ้าให้เขาอ่านนะคะเขาก็จะจำได้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเขามีวิดีโอมีคลิปให้ดูนะคะอย่างเหมือนดูคลิปของพี่เนี่ยเขาจะจำได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเรายิ่งสาธิตให้เขาดูนะคะสาธิตการปรุงอาหารสาธิตการทำอะไรต่างๆให้เขาดูเขาจะจำได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะให้เพิ่มขึ้นก็ มีการให้เขาอภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเขาก็จะจำได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือให้เขาลองไปปฏิบัติดูนะคะเขาก็จะจำได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราไปสอนคนอื่นนะอย่างน้องๆเนี่ยเป็นวิทยากรมือใหม่ไปสอนคนอื่นน้องๆเองเนี่ยจะจำได้จำแม่นถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราหาความรู้เองอ่านเองนะคะเตรียมเองเข้าใจเองทุกอย่างพร้อมที่จะสอนคนอื่นเพราะฉะนั้นเราจะรู้สิ่งนั้นๆเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะเพราะฉะนั้นการสอนหรือการเป็นวิทยากรนั้นก็ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองขึ้นนะคะเก่งขึ้นเชี่ยวชาญขึ้นในเรื่องที่เราสอนหรือแม้แต่เรื่องของนิสัย เราก็จะมีนิสัยที่ดีขึ้นค่ะจะรักการอ่านจะหาความรู้เพิ่มเติมนะคะจะมีความคิดสร้างสรรค์ทำงานมีระบบระเบียบขึ้นพูดจาก็พูดรู้เรื่องมากขึ้นไม่วกวนนะคะแล้วก็กล้าแสดงออกนะคะนี่คือนิสัยนะที่ที่เราจะดีขึ้นอาจจะมีนิสัยอื่นๆอีกนะคะถัดไปคือเราจะมีคนรู้จักมากขึ้นจากการที่เราไปพูดหน้าเวทีหรือพูดกับคนเยอะๆคนจะรู้จักขึ้นมากขึ้นนะคะและการที่เราไปพูดหน้าเวทีน้องๆรู้ไหมคะว่าทำให้เราดูมีเสน่ห์ขึ้นหนุ่มๆก็ดูมีเสน่ห์สาวๆก็อยากจะมาคุยด้วยสาวๆเองก็จะดูสวยขึ้น ดูน่าค้นหาดูมีคุณค่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ การที่เราไปยืนหน้าเวทีอย่างนี้นะคะหรือไปสอนเนี่ยช่วยให้เราพัฒนาขึ้นดีขึ้นนะคะ สำคัญที่สุดคือเราจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ได้จากการที่เราไปพูดหน้าเวทีหรือไปเป็นวิทยากรนะคะข้อห้าข้อสุดท้าย ก็สืบเนื่องมาจากสิ่งที่พี่พูดมานะคะทำให้เรานั้นมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตเราค่ะ สิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ อาจจะมี ผู้บังคับบัญชามาเห็นการพูดของเราการสอนของเรา เขาก็จะจินตนาการได้ว่าคนที่พูดได้ต่อหน้าฝูงชน ก็เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำ เห็นไหมคะ เขาก็อาจจะสนับสนุนหรือให้ตำแหน่งเลื่อนขั้นเรา เราก็จะได้ตรงนี้ได้โอกาสตรงนี้นะคะ รวมถึงการที่เราไปพูดต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ย เขาก็จะจำได้ว่าอ้อ เอ่อ น้องคนนี้หรืออาจารย์คนนี้พูดเก่งนะ เออ คราวหน้าเรามีประชุมมีสัมมนา น่าจะเชิญน้องคนนี้ไปพูด เห็นไหมคะ ก็เรามีโอกาสนะคะในการที่จะออกไปหาประสบการณ์ข้างนอก เป็นที่รู้จักกับคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ หลายคนนะคะทำงานแบบนี้แล้วทำงานเป็นเจ้าหน้าที่พนักงานประจำเนี่ยนะคะ แต่ฝึกปรือฝีมือเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเก่ง จนกระทั่งเก่งแล้วเนี่ย บางคนหลายคนลาออกจากงานประจำเลยค่ะ ไปเป็นวิทยากรอิสระหรือไปเปิดบริษัท เห็นไหมคะว่า สิ่งที่เราฝึกฝนมานั้นมันช่วยให้เรานั้นมีอนาคตที่ดี น้องๆคะ ความสำเร็จเท่ากับความสามารถคูณด้วยโอกาสค่ะ เมื่อไรก็ตามที่เรา เอ่อ พยายามฝึกฝนตัวเองให้มีความสามารถนะคะ และมีโอกาสเข้ามาเราคว้าไว้ เราย่อมมีความสำเร็จ หวังว่าน้องๆนะคะ จะเป็นผู้ที่ มีโอกาสนะคะ ที่จะนำความสามารถนี้ไปปรากฏให้กับทุกๆคนได้เห็น และนำไปสู่อนาคตที่ดีของน้องๆค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ